เคยรู้สึกว่าเราไม่รู้จะหาเรื่องมาจากไหน หรือว่าจะเล่าเรื่องยังไง คลิปนี้มีเทคนิคให้ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการหาเรื่องเล่าแล้วก็เล่าเรื่องยังไงให้น่าสนใจนะครับ เวลาเราพูดถึง storytelling ก็อยากให้เรานึกถึงว่ามันมี story ฝั่งหนึ่งแล้วก็ telling อีกฝั่งหนึ่งนะ เพราะนั้นเรามาพูดถึง story ก่อนว่า story ที่ดีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ story ที่ดีเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบ สี่ อย่างด้วยกันนะ อันที่หนึ่งคือ story ที่ดีต้องมีเวลานะครับ เหมือนเวลาเราฟังนิทานน่ะนิทานมันจะเริ่มต้นจากกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วใช่ไหมงั้นเวลาเราเอาเรื่องมาเล่าเราก็ต้องมีเวลาว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ตัวที่สองก็คือต้องมีเหตุการณ์เฉพาะเจาะจงนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า incident ก็คือว่าเราเล่าถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่เฉพาะเจาะจง อันที่สามก็คือว่าต้องมีตัวละครนะครับก็คือ people คือตัวละครไม่ว่าจะเป็นเราเป็นคนอื่นนะก็ต้องมีตัวละคร แล้วก็สุดท้ายครับเรื่องเล่าจะดีเนี่ยมันต้องมีจุดหักมุมจุดพลิกผันใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันเริ่มต้นดีจบลงดี หรือมันเริ่มต้นแย่จบลงแย่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุก ถ้ามันเริ่มต้นดีมันต้องจบลงแย่ ถ้ามันเริ่มต้นแย่มันต้องจบลงดีเงี้ยก็จะเรียกว่ามันมีจุดพลิกผันนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า surprise แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น big surprise นะมันแค่หักมุมไปจากเดิมนิดหน่อยก็พอละนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของเรื่องเล่าที่ดีเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย สี่ ตัวย่อง่ายๆเป็นทิปนะครับ T I P S นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปหาเรื่องเล่าเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเรื่องนี้มันครบทิปหรือเปล่านะครับคราวนี้พอเราได้เรื่องเล่ามาปุ๊บอะวิธีการก็คือว่าไม่ใช่หามาแล้วเก็บหามาแล้วจดเงี้ยมันเล่าไม่ได้อยู่ละเพราะฉะนั้นสมมติเราไปเจอเรื่องที่มันสนุกดูน่าสนใจนะครับ เทคนิคก็คือว่าเราต้องเอามาเล่าก่อน เพราะว่าถ้าเราเล่าแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอันนี้เรื่องนี้เราเล่าแล้วสนุกหรือไม่สนุกเล่าแล้วมันเข้าปากเราหรือเปล่านะครับเพราะนั้นพอเล่าสัก สองสาม ครั้งถ้าเรารู้สึกว่าดีเราต้องเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจำได้เดี๋ยวนึกได้ถึงเวลามันนึกไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอย่างแรกถ้าเราอยากจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งเนี่ยเราก็ต้องรู้จักหาเรื่องแล้วก็เก็บเรื่องก่อนงั้นโดยสรุปก็คือว่าในส่วนของการหาเรื่องเนี่ยเรื่องต้อง tips นะครับและก่อนจะเก็บเล่าก่อนนะพอเล่าเสร็จปุ๊บค่อยเก็บคือเก็บก็ใช้วิธีการจด เวลาจดอย่าจดใส่เศษกระดาษนะครับเอาง่ายที่สุดเลยจดใส่มือถือไว้เพราะว่ามือถือมันอยู่กับเราตลอดเวลาใช่ไหมจดในสมุดจดในกระดาษเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราอะนะครับเพราะนั้นส่วนหนึ่งเราก็จะได้ story ละพอเราได้ story เสร็จปุ๊บต่อไปเราก็จะ telling ใช่ไหมครับเวลาเรา tell เนี่ยถ้าเรามี story แต่เรา tell ไม่เป็นก็ไม่สนุกในทางกลับกันถ้าเรา tell ดีแต่มันไม่มี story ก็ไม่ได้นะคราวนี้พอเรามี story เสร็จปุ๊บเราก็มา tell เวลาเรา tell นะครับมีหลักการง่ายๆอยู่สี่อย่าง อันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาเราเล่าเนี่ยให้เล่าช้าๆนะครับทำไมต้องเล่าช้าๆเพราะว่าเราอยากให้คนฟังเนี่ยคิดตามจินตนาการเห็นภาพตามเราไปใช่ไหมถ้าเราเล่าเร็วเนี่ยคนมันนึกภาพไม่ทัน ลองสังเกตดูถ้าสมมติเราไปดูอ่าอย่างพี่โน้ตอุดมเนี่ย ถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยเราจะพบว่าพี่โน้ตอุดมเล่าช้านะพี่โน้ตอุดมจะค่อยๆเล่าเพื่อให้คนเนี่ยจินตนาการแล้วเห็นภาพตามไปนะครับอันที่สองที่เราต้องเล่าช้าเพราะว่าเวลาเราเล่าบางทีเราอารมณ์ตื่นเต้นไงเราอยากจะเล่าเราก็รีบเล่าเร็วพอเล่าเร็วปุ๊บอ่ะคนฟังมันจินตนาการไม่ทันนะครับพอเล่าช้าๆเสร็จปุ๊บอันที่สองคือพรรณนาชัดๆแปลว่าอะไรแปลว่าคนฟังอ่ะเขาไม่รู้รายละเอียดเขาไม่รู้จักสถานที่เขาไม่รู้จักตัวละครของคุณเพราะนั้นถ้าคุณเล่าโดยไม่พรรณนาไม่ให้รายละเอียดคนมันก็จินตนาการไม่ออกอยู่ดีอะว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรเช่นสมมติคุณพูดถึงแม่คุณคุณพูดถึงแฟนคุณคุณพูดถึงน้องคนนึงเนี้ยเขาไม่รู้เพราะนั้นก็ให้รายละเอียดและเวลาจะให้รายละเอียดที่ดีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็มีคำที่มันเกี่ยวข้องกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย เช่นตัวอ้วนตัวผอมขาวหรือดำร้อนหรือหนาวอะไรอย่างนี้นะมีเสียงดังเป้งคนตะโกนพูดว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้คนเนี่ยเห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงพวกนี้ตามไปด้วยอันที่สามก็คือว่า เว้นจังหวะให้ดีคนเล่าเรื่องเก่งจังหวะดีโดยเฉพาะถ้ามันใกล้ๆจะถึงจุดพีคเนี่ยมันต้องเว้นจังหวะก่อนเหมือนเวลาเราดูหนังนะครับเราจะพบว่าเวลาหนังใกล้ๆจะจุดพีคใช่ไหม มันจะโฆษณาหรือไม่มันก็บอกว่าต่อคราวหน้าเพราะอะไรเราถึงต้องเว้นจังหวะเพราะว่าการเว้นจังหวะหรือทอดจังหวะนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้คนอยากรู้อะนะครับถ้าเราไม่เชื่อว่าจริงหรือเปล่าการเว้นจังหวะหรือทอดจังหวะสักนิดนึงมันจะทำให้คนอยากรู้นะเอาง่ายๆเลยสมมติเราเอาไลน์มาแล้วเราก็พิมพ์ไปบอกเพื่อนเราว่าเมื่อกี้แฟนเธอโทรมา เขาบอกว่าแล้วคุณหยุดพิมพ์เลยนะเชื่อไหมอีกสักแป๊บเดียวเพื่อนคุณต้องโทรมาแน่นอนมันจะพูดว่าอะไรรีบบอกมาเร็วใช่ไหมครับงั้นเช่นเดียวกันถ้าเรารู้ว่าจังหวะไหนที่มันเป็นพีคอ่ะก่อนพีคเว้นจังหวะสักนิดนึงทอดจังหวะหยุดสัก สองสาม ลมหายใจก็ได้นะมันก็ทำให้คนตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือว่าจุดหักมุมจุดพีคเนี่ยคุณต้องเก็บไว้ตอนจบเหมือนคุณดูหนังอ่ะพระเอกนางเอกจะได้แต่งงานกันไหมใช่ไหมครับพระเอกจะตายหรือจะรอดเราจะช่วยนางเอกได้หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นจุดหักมุมตอนสุดท้ายงั้นต้องเก็บไว้ตอนจบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่าเรื่องเราก็ต้องรู้ว่าเรื่องของเราอ่ะจุดพีคมันอยู่ตรงไหนแล้วก็เอาจุดพีคเนี่ยไปไว้ตอนจบก่อนจะถึงจุดพีคเว้นสักนิดหนึ่งนะดังนั้นวิธีการเล่าเรื่องนะครับโดยสรุปก็คือว่าหนึ่งเล่าช้าๆสองพรรณนาชัดๆคือให้รายละเอียดสามคือรู้จักเว้นจังหวะให้ดีแล้วก็สุดท้ายนะครับเก็บจุดหักมุมหรือจุดพีคเอาไว้ตอนจบ เพราะนั้นถ้าเราเอาสองอันมาประกอบกันก็คือ story เป็น tips แล้วก็วิธีการ telling ก็คือแบบที่เมื่อกี้ผมบอก คุณจะได้เรื่องที่ดีแน่นอนนะครับ เล่าแล้วทุกคนสนใจทุกคนติดตาม ทุกคนอยากฟังแน่ๆ คลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งนะครับ อยู่ในซีรีส์เรื่องเคล็ดลับการเล่าเรื่องสำหรับผู้ประกอบการสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เรายังมีคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะเลยไปติดตามกันครับ